ไม่เห็นมีเลย ข้าวใบไหม้กาบใบแห้ง ไม่เห็นมีเลย อุตส่าห์บินมาตั้งไกล หาขวมเงยปานมาหาลอตเตอรี่ใบละ80 บาท ไหนบอกว่ามีโรคใบไหม้กาบใบแห้งระบาดในนาข้าวไง ไม่เห็นมีเลย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไง ไม่มีก็บอกไม่มีอยู่แล้วจะถามอะไรอีกอะถ้าถาม
โรคใบไหม้กาบใบแห้ง เห็นเขาบอกว่าระบาดหนักทำไมที่นี่ไม่มีเลย เขาใช้ยาอะไรพ่นกัน
ก็ไม่รู้ ผมจะไปรู้ได้ไงแล้ว ไม่รู้ ยังไม่รู้
แม่คะแปลงนี้ เป็นแปลงของใครอยู่ที่บ้านอะไรคะแม่
บ้านกล้วยค่ะ
บ้านกล้วยคะแม่ชื่อแม่
สุนทรแก้วที่งามค่ะ
สุนทร อ๋อค่ะ อันนี้แปลงข้าวนี้ประมาณกี่ไร่คะแม่
7 ไร่ค่ะ
7 ไร่อ๋อปลูกพันธุ์อะไรคะ
ก็ข้อที่หนึ่ง
อืมคอขอซีหนึ่งตอนนั้นอันได้ให้แม่ทดลองใช้ฟาวไซต์เนาะ
จ้ะ
ฟาวไซต์ก็คือตัว เป็นซองๆให้แม่
อ่าใช่
แม่ใช้ฉีดตอนนั้นข้าวอายุกี่วันคะ
32 วัน
32 วันอ๋อฉีดไปกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
จ้ะ เพิ่งฉีดครั้งเดียว
อ๋อจากตอนนั้น32ตอนนี้ข้าวอายุ
75
ประมาณ30 วันได้ไหมคะป้า
43 วันแล้ว
43 วันอ๋อ
จากวันที่ฉีดมาน่ะ
43 วันฉีดพ่นไปแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะแล้วผลการใช้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่า ดีมากมันไม่เป็นเชื้อราอะ
อ๋อ แต่ว่าใบ
ใบเบยมันสวย ใบก็ไม่เป็นใบกาบส้มใบแห้งด้วย
จากปกตินี่ก็คือ พันธุ์เนี้ยค่อนข้างที่จะแบบเจอโรคปัญหา
ใช่ใช่
เหมือนมันคุมโรคได้นานใช่ไหมคะแม่
ได้ใช่
อ๋อก็คือพ่นครั้งเดียวตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ไม่ได้พ่นอีกเลย
ใช่ยังไม่ได้พ่นเนี่ยกะอีก2 วันเนี่ย จะฉีดเที่ยวท้ายละ
ฟาวไซต์สารป้องกันกำจัดโรคใบไหม้กับใบแห้งในนาข้าว อัตราใช้ 30-40 ซีซีต่อไร่ค่ะ
ใบใหม่ในนาข้าวปีนี้ฟ้าวใส่ฟ้าวใส่เด้อพี่น้อง